လွၵ်းလၢႆးထၢႆႇၶလိပ်ႉတီႈၼႂ်း တိၵ်ႉတွၵ်ႇ ငၢႆႈငၢႆႈၶႃႈ။ ก็ภายดีไปมอในด้วยคลิปในเหี่ยวก็เฮ็ดจ้อมกว่าไลค่ะเนาะพ่อเมียวกว่าด้วยจ้อมกันค่ะ ในค่ะกูก็ค่ะเฮาเต็กเข้ากว่าได้ใน TikTok ของเฮาค่ะเนาะกูก็ก็เรียน TikTok ไว้ห้างผังห้างมันอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเฮาสมัครยาวๆในติ๊กเข้ามามันเป็นจังไหนค่ะเนาะในค่ะตีเปลี่ยนใส่จี้เนี่ยในค่ะนะเพราะเฮาเต็กเข้ากว่าค่ะเนาะ ในค่ะกูก็เพราะเฮาเต็กเข้ามาเนี่ยมันได้มีกองนาค่ะเนาะอันนี้มันได้เปลี่ยนกองนาไว้อยู่เพราะว่าเฮาเคยถ่ายกองหลังเต็กพลิกที่ในค่ะเนาะ ในค่ะมันก็ได้เปลี่ยนเป็นกองหลังปันเฮาค่ะเนาะกำในที่ในในโหมดอันในที่เป็นโหมดถ่ายแคบห่างค่ะยาวก็อันได้ซ้ำเฮาตั้งข้าวยามไว้สิบห้านาทีเนี่ยค่ะเนาะอันได้ซ้ำหกสิบนาหกสิบวิก็เป็นหนึ่งนาทีค่ะเนาะเพราะเฮาถ่ายคลิปยาวก็ตั้งไว้สิบนาทีในไลน์ค่ะนะเพราะเฮาถ่ายคลิปยาวค่ะเนาะกำในเพราะว่าเฮาพร้อมว่าเฮาได้ถ่ายเอาเนี่ยก็เฮาได้ถ่ายกองนาก็พลิกอันในค่ะเนาะพอยาวก็เฮาลาดลาดยาวก็เต็กยาวก็ถ่ายถ่ายจังไหนค่ะนะกูในก็ปงจ้ามเป็นใส่ถ่ายนี้ค่ะเนาะ นะคะอันนี้เปลี่ยนใส่กดถ่ายเอาค่ะเนาะเพราะว่ากดถ่ายหน้าตาเดี๋ยวเป็นจังไหนค่ะนะพอยาวก็เพราะว่าเฮาใครกึดก็เต็กกึดค่ะ กำในแทงสอดนึงเฮาแค่เอากองหลังค่ะเนาะเฮาได้ปิ่นดินในค่ะ เมื่อไกสอดกองหน้านั้นเฮาถ่ายกว่าเอาค่ะในกำในเฮาได้มาถ่ายกองหลังกันค่ะเนาะเต็กพลิกดินในค่ะนะปงจ้าเมื่อนังว่าเฮาได้มาโซ่สเปียเฮาจังไหนค่ะเนาะเฮาก็เฮามาถ่ายเขาก็ เต็กถ่ายจังไหนค่ะเนาะ นะคะเพราะว่าเฮาถูกใจเอาป้อใจเอาเนี่ยเฮาก็เต็กกึดค่ะนะเต็กกึดจังไหนค่ะเนาะมาตัวคลิปที่ออกมาค่ะนะเมื่อกี้เฮาถ่ายกองหน้ากำมาค่ะเนาะ เยาก็มันเด็ดพลิกมาเป็นกองหลังจังไหนคะนะคลิปในเฮาเดถ่ายเฮายาวถึงสิบนาทีดินเฮาตั้งไว้ก็ไล่เหมือนกันค่ะเนาะแต่ในปีใหม่ใส่มาเฮ็ดนี่ก้อยค่ะ เพราะว่าเฮาเดเอาไหนก็เฮาเดติ๊กถูกที่ในค่ะสีแดงค่ะเนาะเต็กกว่าค่ะ นะคะเพราะว่าเฮาเดตัดต่อในเฮามาเต็กที่ในค่ะที่แก้ไขในค่ะเนาะ มันเดเป็นจังไหนขึ้นมาค่ะนะดีไลที่เฮาใครตัดออกแป๊ดเนี่ยเฮาเต็กกึดจังไหนค่ะเต็กกึดเจ้าก็มันเดมีตัวแบ่งในค่ะนะกูก็มาเต็กตัวแบ่ง ยาก็แพทย์ออกในอันที่เล็กๆนะคะนะเฮาก็เต็กที่ทางขยะนะคะเนาะอันที่เมื่อไกลมันก็ได้หายกว่าค่ะนะคะเฮามาเปิดด้วยค่ะเนาะ นะคะคลิปเฮาก็จะเป็นจังไหนกำในเพราะว่าเฮาใครใส่เสียงในกูก็เต็กดีนะคะเต็กดีว่าเสียงนี่ค่ะเนาะนะคะเต็กกว่าที่ภาคเสียงนี่ค่ะนะกูก็เต็กยาก็ลาดลาดลาดกว่าค่ะเนาะกูก็เต็กจังไหนค่ะลาดลาดลาดทำตองบ่สุดค่ะเนาะบ่วางสุดยาวก็เสียงเฮาก็ได้มาเข้าที่ในคลิปเฮาอันในจังไหนค่ะนะกูก็ค่ะในค่ะนะกูก็ต้องลาดกว่าให้มันสุดค่ะเนาะ นะคะยาก็เข้ามาถ่อมด้วยว่าเสียงเข้าไปแคมเขาก็ขึ้นไม่แพทย์แปดแหยาก็ขึ้นถ่ายใหม่ไรค่ะเนาะมันจึงว่าเขาค่อยแพทย์ออกเสียงที่เขาแคมเนี่ยเขาเต็กเกิดจังไหนค่ะยาก็มาเต็กตีตัวแบ่งนะคะเนาะยาก็แพทย์ออกแปดยาก็เขาก็ขึ้นไม่ได้พักเสียงใหม่แทงจังไหนค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นล็อกไล่ถ่ายใน TikTok ยาก็ไล่พักเสียงค่ะเนาะเอาเป็นว่าคลิปในก็สอนปันกันได้ค่ะเนาะ ตั้งแต่คลิปในก็กูก็ไล่ตั้งหูกว่ายาวไผ่ที่ใครปันแห้งซื้อของร้านดีมวยไซเนี่ยก็ตักมาสั่งไรค่ะเนาะร้านดีมวยไซมีเก็บเงินปลายตั้งเลยส่งไรกูดีในเมืองไทยและเมืองใต้เนี่ยค่ะเนาะอันนี้ก็สินเป็นสินค้าที่พี่ใส่ขายไว้นะคะเนาะมีหลายเมียวให้กูก็เลือกได้ได้ค่ะนะคะเนาะเจมอันของกินของใจมีกูใจกูเมียวเนี่ยค่ะเนาะตอนแต่คลิปในก็ผากให้กูก็ติ๊กแชร์ออกกว่าค่ะก็ดีไปหู้นั่นไล่หู้ไล่ถอมจ้อมกันนำนำค่ะนะเยาก็มายากันแทงคลิปหน้าค่ะแต่แต่คลิปในก็ไว้ส่งกูก็ค่ะ